เจอจนได้
เป็นไงคะชอบไหมคะ ทุกท่านคะนี่คือซีรีส์ร่วมทุนไทยกับสิงคโปร์นะคะ โอกาสนี้นะคะดิฉันขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณป้อน-นิพนธ์ ผิวเณรประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตละครบริษัท เดอะ วัน เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัดมหาชนค่ะ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณมิเชลจางค่ะ Co-founder บริษัทมอคคาชา Laboratory จากประเทศสิงคโปร์ค่ะ เชิญค่ะ
โอเค
ค่ะพี่ค่ะ
Oh, okay. Alright.
นี่คือการทำงานคือจริงๆเราได้มีโอกาสอย่างอุ้มเองก็ได้มีโอกาสไปดูการถ่ายทำด้วย แต่ว่าขออนุญาตเซตใหม่ให้ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็รวมไปถึงทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ค่ะพี่ป้อนค่ะได้ทราบว่า
ครับ
จุดเริ่มต้นจริงๆของโปรเจกต์นี้คืออะไรคะ
จริงๆแล้ว ใน 1D Original เนี่ยสิ่งที่เราทำคือเป็น Hyper Local ก่อนนะครับ แต่ว่าอีก step หนึ่งที่เราต้องไปก็คือ Hyper Local ที่ to the world ให้ได้ แปลว่าคอนเทนต์ไทยต้องมีที่ยืนบนเวทีโลก นั่นคือสิ่งที่เราคิดอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยใน step ของการที่เราจะต้องร่วมทุนกับ international production เนี่ยเป็นสิ่งที่เราคิดไว้อยู่แล้ว นี่คือโปรเจกต์แรกแล้วก็อาจจะมีต่อๆไปนะครับ สิ่งที่เรายึดมั่นเสมอก็คือคอนเทนต์ไทยต้องทำโดยคนไทยเล่นโดยคนไทย แล้วไปเวทีโลกให้ได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของทวิญ ร่างฉัน วิญญาณเธอ
ใจฟูมันต้องไปถึงได้แน่นอนค่ะเพราะว่ามีคนเห็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วก็ชื่นชมมากๆได้มีโอกาสได้คุยหลังไมค์ด้วยนะคะแล้ววันนี้เดี๋ยวให้คุณหยางนะคะช่วยกรุณาช่วย
ครับครับ
translate ด้วยนะคะ อยากถามคุณมิเชลค่ะว่าทำไมถึงเลือกวัน 31
Why select and choose 131 as a partner for this co-production projects?
Before I answer the question, I just want to say Sawadee ka. Thai hospitality is the best in the world. I am just so happy and touched to be here in Thailand and to be working with 131. This project is not easy. It happened 6 years ago, and it took us, Mocha Chai Laboratories, my company, so long to find the perfect partner for this. I tell you why. Because when we came up with the idea, while the values and the characters and the stories are real and grounded and relatable, we want to make sure that when we execute the series, when we make the show, it is of international standard and it's elevated. So not like a normal TV show. So 131, I just saw the lineup is amazing, but I also found out that the team is very progressive.
Not just because you are capable and able to do it, but you have the vision and the ambition to want to take your shows to a next level.
Thank you.
Yeah, so that's why I'm just so happy to be here. I'm very proud of your company, very, very proud.
Oh, big round of applause.
ก็ขออนุญาต
Thank you.
Oh yeah, you have to translate.
แปลนะครับ
I'm so sorry. I spoke so much.
No worry, no worry.
ลืม
God.
I remember the dialogue. <laughs> ก็สวัสดีนะครับ แล้วขอบคุณมากที่เชิญทางมิเชลจากทางมอคชัย Laboratory จากประเทศสิงคโปร์มาในงานของวันสนั่นจอนะครับ ก็แน่นอนครับโปรเจกต์นี้ทางมอคชัยเนี่ยตั้งต้นมา 6 ปีที่แล้วนะครับ ในระหว่างทาง 6 ปีเนี่ยทุกอย่างมันอยู่บนกระดาษนะครับ มันอยู่บนคลาวด์นะฮะ การที่เขาจะหา partner สักคนหนึ่งและมั่นใจว่ามันจะออกมา visualize หรือว่าออกมาในภาพบนจอไม่ว่าจะจออะไรก็ตามเนี่ยเราจะหา partner ที่ดีที่สุดอย่างไรนะครับ และด้วยสิ่งที่เขาเห็น line up วันนี้ และประสบการณ์ที่เขาก็อยู่ใน industry ของ entertainment ในสิงคโปร์แล้วก็ regional นี้มานานนะครับเขาเห็น one 31 นะครับมีศักยภาพนะครับที่จะช่วยกัน support ใน co-production project นี้ให้คอนเทนต์เนี่ยมันสามารถ travel เป็น international level ได้ไปด้วยกันกับ one 31 ครับ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ได้ยินอยู่ตลอดนั่นก็คือขอบคุณมากค่ะคุณสับเสียงปรบมือนะคะ ยินดีได้ค่ะพวกเราคนไทยนะคะเราภาคภูมิใจได้เลยเพราะว่าคุณมิเชลพูดตลอดเลยว่าของเราเนี่ยการทำงาน perfect ตลอดเวลาและหนึ่งในนั้นนะคะ เราจะมีเรื่องราวที่จะทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยภาคภูมิใจไปอีกค่ะ นั่นก็คือทีมนักแสดงซึ่งเป็นทีมนักแสดงคุณภาพมาก ๆ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับทีมนักแสดงนะคะ เข้ม หัสวีร์ค่ะ มุกดา นรินทร์รักษ์ ชาย ชาตโยดม เอกธเนศ และแพต ชญานิษฐ์ค่ะ ภูมิใจมากเหลือเกินเข้มมุกดาเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณมิเชล say hi ทักทาย
อยู่นู่นอยู่นู่น อ๋อครับ
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ อ๋อเพราะว่าเมื่อกี้ทักทายคุณมิเชลอยู่แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เรียก
ครับ
เป็นไงบ้างคะทำงานกับช่องวัน 31 แล้ว มันโอ้โห มันว้าวมากนายนายดีมากเลย
โอ้ยเปล่า ครับก็ดีใจครับที่ทางช่องวันให้การต้อนรับที่ดีมากๆ ตั้งแต่วินาทีแรกที่เราได้คุยเรื่องโปรเจกต์กันเลย แล้วก็พอได้ทำงานร่วมกันจริง ๆ ก็ถือว่า มีหลาย ๆ อย่างที่เรายังไม่รู้จัก แล้ว ร่างกายเรามันค่อนข้างที่จะร้อนอยู่ตลอดเวลาคือความตื่นเต้นที่ได้ทำงานใหม่ ๆ ครับ
มุกดาล่ะคะ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเช่นกันค่ะก็ดีใจที่ได้ร่วมกับโปรเจกต์นี้แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสได้ ร่วมเล่นได้ร่วมแสดงกับนักแสดงทุกๆคนที่มากฝีมือมากๆ ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็โอกาสที่ดีมากๆสำหรับตัวมุกให้ได้เติบโตไปข้างหน้าได้เรียนรู้อะไรต่างๆอีกมากมายก็ดีใจมากๆค่ะ
อยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่าอยากให้ดูนะคะเพราะเรื่องนี้ไม่ง่ายเลยสำหรับมุกดานะคะหนึ่งในนั้นที่ได้ทราบถึงกระบวนการการทำงาน แล้วก็ทำงานกับมุกดาทั้งที่ไทยแล้วก็สิงคโปร์ก็คือพี่ชาย ชาตโยดมแล้วก็พี่เอกด้วยเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้เราได้มีโอกาสไปทำงานกับเรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของฝั่งสิงคโปร์ด้วยเหมือนกันใช่ไหมพี่ชาย
ครับผม เขาก็คือเลือกตัวท็อปมาเพื่อที่จะมาประชันกันกับเรื่องราว คือด้วยความที่ทั้งนักแสดงและทีมงานของทางสิงคโปร์เองเขา professional มาก แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเป๊ะ ความ perfectionist ของเขา แต่ว่า passion ของเขาก็ไม่น้อยไปกว่านั้นเลย คือพอไปเจอกันตั้งแต่วันแรกนี่เราก็ใส่กันแบบที่แบบไม่เคยเจอมาก่อน ไม่เคยทำงานร่วมกันมาก่อน แต่วันแรกฉากแรกมาเขาก็มากันเต็ม เราก็สนุกกับเขาไปด้วย มันก็เลยแบบเนี่ยไทยว่า energy ในการทำงานแบบนี้มันเป็นอะไรที่สนุกมากเลย
ค่ะพี่เอกขา
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะทำงานที่สิงคโปร์นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ คุณพี่เขาไปสิงคโปร์มาหลายรอบแล้ว go inter หลายรอบแล้วแต่กับโปรเจกต์นี้ล่ะคะพี่เอกเป็นยังไงบ้างคะ
เราน่าจะเป็นคนที่ตื่นเต้นที่สุดอะเพราะว่า
พี่เอกเหรอ
อันนี้จะเป็นครั้งแรกในการที่จะมาเล่นซีรีส์ สัญชาติไทย
ค่ะ
เพราะว่าธรรมดาก็จะเป็น สัญชาตินั้นนะแล้วก็เราก็ห่างหายไปนานแล้วก็รู้สึก
ค่ะ
ต้องขอบคุณช่องวัน วันดีออริจินอลที่ให้เกียรตินะก็รู้สึกก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับถือเป็นน้องใหม่สำหรับ
โอ้ โห
วงการซีรีส์ไทยนะ
แพทถึงขั้นขนลุกขนพองเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆนะทุกคนแค่ปรากฏโฉมหน้าเนี่ยแพทเป็นอีกหนึ่งคนที่ทุกคนตื่นเต้นที่จะทำงานด้วย คุณไม่ต้องทำดุ้งแรงเพราะว่าคุณเห็นภาพตัวอย่างแล้วเป็นยังไงบ้างที่เราเหน็ดเหนื่อยกันมาจริงๆยังไม่ทั้งหมดเนาะที่ถ่ายทำไป
ยังยังยังหมดค่ะ
ค่ะ ค่ะบอกถึงความสนุกสนานหรือว่าความรู้สึกที่ได้เห็นตัวอย่าง
เอาจริงนะหนูเพิ่งดูเมื่อกี้ครั้งแรกเลย อยู่ข้างหลังก็ตาเหลือกอยู่เหมือนกันนะว้าย
โอ้เราก็เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ขนาดเลย
เห็นไม่ชัดด้วยอยู่เอียงๆด้วยแบบ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดูซ้ำๆได้เดี๋ยวพี่ดูได้พี่โหลดแอปวันดีไว้ก่อนก็ได้หรือว่าแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆได้หมดเลย
ยังไงวะเนี่ย ใช้ได้นะ โหลดแอปวันดีนะ วันดีนะแอปเลยนะเดี๋ยวโหลดเลยเดี๋ยวโหลดเลย
ได้ค่ะหรือเปิดช่องวัน 31 เอาไว้
แอปวันดีนะคะง่ายๆ
ได้ครับได้ครับได้ครับครับ
ค่ะเดี๋ยวได้ติดตามแน่นอน
ขอบคุณมากครับที่แนะนำครับ
เขาเล่นดีเรื่องนี้เขาเล่นดีกับทุกคนนะพี่ค่ะเอกธเนศเล่นดีมาก
ครับครับขอบคุณครับ มากใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
เนี่ยคุณมิเชลก็ปลื้มมากเลยนะคะเอกธเนศ
โอเคโอเค นี่เราจะเล่นตลกกันใช่ไหมเนี่ย
เพราะฉะนั้นนะคะฝากเอาไว้ให้ติดตามด้วยพี่ป้อนค่ะอยากทิ้งท้ายอะไรให้กับคนไทยที่กำลังจะได้มีโอกาสดูซีรีส์สองสัญชาติเรื่องนี้ไหมคะ
ก็เป็นความภูมิใจนะครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยโดยหน้าหนังเนี่ยอาจจะเห็นว่าโหมันเป็นอินเตอร์มันจะ touch ไหมกับคอนเทนต์ไทย แต่จะบอกว่าสิ่งที่ Asian way มีเหมือนกัน Asian value มีเหมือนกันก็คือ Family Touch นะครับ จริง ๆ แล้วข้างในแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของ Family เพียงแต่ว่า approach มันอาจจะล้ำขึ้นไป แต่ว่าท้ายสุดจะกลับมาที่ Family ทุกคน จะต้องชอบเรื่องนี้ขอให้ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ